แก้ปัญหายาเสพติดรวมถึงผู้มีอิทธิพลด้วย
สวัสดีจ้า
ส่วนดัชนีที่ลดลงครับก็สะท้อนถึงความร่วม
เช้านี้เราก็จะมี ทอดปลา
ครับ
ทอดปลา
นายกรัฐมนตรีการบริหารประเทศตามนโยบาย
สลิดเด้อพี่น้อง
ประเทศรวม
สลิดนี่เอาโตกลางๆ โตใหญ่บ่ไหว
มาดูผลงานรัฐบาลหน่อยค่ะ
ราคามันแพง <laughs> บ่ดอกจ้าพี่น้อง มื้อนั้นเพิ่นมีขนาดประมาณนี้จ้ะอยู่ตลาด เฮาก็เลยซื้อมาทอดไว้ ไว้ถ้าทอดจ้ะ อันนี้ก็ สิกินกับซุปบักเขือ ซุปบักเขือเฮาเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็คือซุปบักเขือจ้ะ เฮา เฮา เอ่อ คั่วพริก
มาดูความเห็นของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับคะแนนนิยมไปเป็นช่วงโค้งสุดท้าย
คั่ว หอมคั่วกระเทียม ตำจ้ะพี่น้อง ตำได้ดีเลย มื้อนี้อยากกินซุปบักเขือกับ
แล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็น้อมรับนะ
กับไข่ต้มแล้วก็พริกน้ำปลา
ในผลสำรวจแต่ก็ต้องไม่หลงนะคือบอกว่าเวลาขึ้นเนี่ยก็ต้องจะไม่หลงนะครับ
เนี่ย สะพินเพิ่งเฮ็ดแล้วอันนี้จานยาพ่อไอ้ถ้วยยาพ่อใหญ่เด้อพี่น้องบ่ต้องเบิ่งดอก
แล้วก็หลังจากปีใหม่นี้เนี่ยเตรียมดูผลงานของพรรคฝ่ายค้าน
อืม คนป่วยมีวันหาย แต่มันไม่หายสักที
ที่จะเดินหน้าตะคอกรัฐบาลได้เต็มที่นะครับ
อันนี้เฮาก็มา
คุณณัฐพงศ์บอกว่าขอขอบคุณประชาชนครับที่สะท้อน
ต้มไว้แก้เผ็ด บักเขืออ่อนเด้อพี่น้องเขืออ่อนๆเนี่ยแหละ
ผลการทำงานของ
เนี่ย
รัฐบาลและก็ฝ่ายค้านออกมานะครับถึงเสียงสะท้อนคะแนนนิยมออกมาผ่านโพล
เช้านี้เฮาก็สิ กินไข่ต้มซุปบักเขือปลาทอด
บอกว่าผลโพลนี้มีขึ้นมีลง
เด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้า
ขึ้นเมื่อใดเนี่ยก็ต้องไม่หลง
กะ
แต่ลงเมื่อใดก็ต้องไม่ท้อเหมือนกัน
สะพินกับตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดค่ะพี่น้อง
แล้วก็คิดว่าที่คะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่ามื้อนี้งานก็หลายหลายทั้งงานบ้านงานหยังเฮา
ก็เป็นเพราะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ประจักษ์
มา
โดยเฉพาะเรื่องของการคัดค้านค่าไฟที่อาจจะมีการเพิ่มสูงขึ้นครับ
เดี๋ยวเฮา จักหน่อยก็สิพากันกินข้าวเช้าก็จะเฮ็ดงานต่อ พี่น้องทักทายกันส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมกันจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณประชาชนที่สะท้อนเสียง คะแนนนิยมออกมา